เคยได้ยินคนพูดว่าเวลาที่คนเราอายุมากขึ้นนะคะ ของบางอย่างที่เราเคยไม่ชอบหรือว่ากินไม่ได้เนี่ยมันก็กลับทานได้ขึ้นมา อันนี้ก็เจอกับตัวเองเลยค่ะ กิ่งเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานมะเขือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขืออะไรก็ตามมะเขือม่วงแบบนี้นะคะ
ยิ่ง
ทานแค่ครั้งสองครั้งเองค่ะ แต่พอมาอยู่อินเดียนะคะ เนื่องจากที่บ้านเขาทานมังสวิรัติใช่ไหมคะ แล้วก็เขาทานผักกันเป็นหลักทำให้กิ่งทานผักเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ลิ้มลองอาหารรสชาติใหม่ๆด้วยค่ะ ที่มีส่วนผสมของผักเป็นหลักจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไปบ้านญาติสามีนะคะ แล้วก็เขาแกงมะเขือม่วงใส่มันฝรั่งแบบนี้เลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามะเขือม่วงนะคะ อร่อยกว่าที่คิดค่ะ วันนี้ก็มาทำสูตรที่ชอบให้ดูกันนะคะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือม่วงกับมันฝรั่งลงไปค่ะ ก็จะผัดให้เขาสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นค่อยตักขึ้นมาค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ โดยมีหอมแขกหนึ่งหัวนะคะ ก็สับหยาบๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนำไปปั่นอยู่ดีค่ะ ในโถปั่นก็ใส่ขิงลงไปประมาณสามชิ้นนะคะ แล้วก็กระเทียมประมาณ ห้าถึงเจ็ด กลีบค่ะ ปั่นแล้วก็จะได้เนื้อแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็ผัดเครื่องแกงของเรานะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ สำหรับการปรุงรสอื่นๆ กิ่งก็เตรียมน้ำเปล่าประมาณ สองถึงสาม ช้อนนะคะ ใส่ผงขมิ้นค่ะ พริกป่นนะคะ แล้วก็ผงยี่หร่าค่ะ คนๆให้เข้ากันนะคะ ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือผงผักชีนั่นเองค่ะ นี่นะคะ กิ่งก็ใส่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ เครื่องปรุงทุกอย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมากๆค่ะ จากนั้นก็เททุกอย่างลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ระหว่างนี้กิ่งก็เตรียมมะเขือเทศด้วยค่ะ มะเขือเทศเนี่ยก็นำไปปั่นนะคะ ใช้ประมาณสองลูกขนาดกลางค่ะ ก็จะผัดให้เข้ากันค่ะ เครื่องแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่มะเขือม่วงแล้วก็มันฝรั่งลงไปได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าใครไม่ทานมังสวิรัตินะคะ ก็สามารถเพิ่มโปรตีนไปได้เหมือนกันค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ กิ่งก็ใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งไฟอ่อนไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกเรียบร้อยนะคะ ก็ปิดท้ายด้วยผักชีค่ะ ของกิ่งไม่สับนะคะ เพราะว่ามันเป็นยอดอ่อนค่ะ แต่ว่าใครจะสับไปก็ได้ค่ะ นี่นะคะ แกงมะเขือม่วงใส่มันฝรั่งของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ